สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
ช่องเจหมวยเบิกบานนะคะ แล้วก็ทีมงานข่าวสยามชนนะคะ วันนี้นะคะ หมวยตามปู่ทองทิพย์มา และนี่คือคุณแม่ของหมวยนะคะ เป็นคุณแม่หมดแล้ว แล้วก็ อันนี้คือคุณแม่ คุณแม่นี่อยู่มาตั้งแต่วัด เริ่มสร้างิ
เร่มสร้างค่ะ
ค่ะ
บุกเบิก
แม่ยายน่ะพูดเลย
ค่ะ
ยายทม
เริ่มสร้างเดี๋ยวนะคะ คุณแม่
คุณแม่ทม
ค่ะ
คุณแม่อะไรคะคุณแม่ทม
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่ทมนี่อยู่ตั้งแต่วัดสร้างนะคะ ท่านผู้ชม แล้ววัดนี้ใครสร้างคะแม่
ก็อาจารย์พระอาจารย์มณฑลนะ
มณฑลทองทิพย์นะคะ
มณฑลทองทิพย์กับ
ค่ะ
พระนิรันดร์นะนิรันดร์อะไรนิรันดร์อะไรก็ไม่รู้นามสกุลวิสัยอะไรก็
อ๋อ ค่ะ
ก็พระอาจารย์นี่ด้วย
ไม่รู้ ท่านสององค์นี่แหละท่านมาบุกเบิกเป็นครั้งแรก
โอ้
แต่ก่อนเป็นป่า
เป็นป่าทุบเลยใช่ไหมคะแม่
เยอะ ทึบเลยก็เอารถ
อืม
ไถมาไถที่รถไถที่โรงเรียนเข้ามาไถให้
ยืนอยู่นั้นเลยเดี๋ยวหนูไปทำงานก่อน
แล้วพวกแม่ก็
อ๋อ
มาทำขุดเอาพวกไอ้ รากไม้อะไรนะ
ค่ะ
ขุดแล้วก็เก็บกันช่วยคนแก่ในหมู่บ้านนี่ช่วยกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็หมวยได้ยินว่า ทีแรกอ่ะหมวยไม่รู้นะว่าหลวงปู่ของหมวยเนี่ยมาสร้างไว้ หลวงปู่ทองทิพย์เนี่ยมาสร้างไว้ แต่วันนี้หลวงปู่ทองทิพย์กลับมาวัดนี้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งหลวงปู่ทองทิพย์หายไปนานไหมคะแม่
โอ้ยนานมากเลยค่ะ
หน้าตีเนาะ
จ้ะ
อยู่ๆก็ทิ้งวัดที่ตัวเองสร้างไว้นะคะหลวงพ่อเนี่ยไม่ธรรมดานะแล้ว
ดีวัดจ้ะ
ไม่เคยบอกหมวยเลยนะ
ถึงหลวงปู่ไม่อยู่หลวงพ่อญาติโยมก็ยังคิดถึงอยู่เพราะว่ามาวัดเมื่อไหร่ก็คิดถึงท่านเพราะว่าท่านเป็น
โอ้
คนที่มา
ดีใจไหมคะวันนี้ที่หลวงปู่กลับมาแล้ว
อุ้ยดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะดีใจมาก
ดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจนี่นะคะหมวยอะก็หมวยมาเจอวัดแต่หมวยอะรู้จักหลวงปู่มานานแต่หลวงปู่ไม่เคยเล่านะว่าหลวงปู่เคยมาสร้างวัดไว้ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แต่อยู่วันหนึ่งเขาโทรบอกหมวยปู่จะกลับวัดละวัดไหนเนาะไอเราก็งงวัดไหนเนาะหลวงปู่บอกนู่นที่นครไทยน่น
จ้า จ้า
ปู่เคยไปสร้างเอาไว้เอ้า แล้วทีนี้ด้วยความที่เราเป็นนักข่าวด้วยใช่ไหมคะ
ท่าน ค่ะ
เราเลยบอกว่าเราจะไปเก็บทุกช็อตให้ปู่ ตั้งแต่คลิปแรกจนคลิปณวันนี้ก็มีชาวบ้านยืนยันกับหมวยแบบนี้นะคะก็คือมีคุณแม่มายืนยันนี่คือมาทำช่วยกวาดวัดทำความสะอาดเพราะวัดรกมากตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
เพราะเป็นวัดร้างอยู่ช่วงหนึ่ง
เป็นวันลางอยู่ช่วงหนึ่งค่ะจ้า
ค่ะ ก็คือปู่ทองทิพย์นี่ตั้งแต่ลงเสากุฏิอันแรกเลย
ค่ะ ค่ะตั้งแต่แรกเลยก็ตอนแรกก็มีอบต.วิเชียรจันทร์เนี่ยนะท่านแยกหมู่บ้านให้แล้วก็พอดีไปนิมนต์
ค่ะ
หลวง
หมู่บ้านนี้เรียกหมู่บ้านอะไรคะแม่
หมู่บ้านเก่งเทิดพระเกียรติ
อ๋อหมู่บ้านแก่งเทิดพระเกียรติ
หมู่ที่ 19 ค่ะ
แก่งหัวแตกอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าคะ
เก่งหัวแตกอยู่ตรงนั้นค่ะ
อ๋อรู้สึกว่าสมเด็จพระเทพท่านมาปลูกต้นขนุนไว้ด้วยนะคะใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็โรงเรียนท่านก็มาสร้าง
อ๋อโรงเรียนรัฐประชานุเคราะห์ 23นี่นะคะ
ค่ะ 23ค่ะ
แต่ถ้ามองตรงนี้จะมองเห็นแต่ถ้าออกถนนก็จะไปอีกเส้นหนึ่งนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็คือตรงนี้หมวยอยากฝากท่านผู้ชมนะคะว่า ติดตามทางช่องหมวยให้ดีนะคะ อาจจะมีปาฏิหาริย์ดีๆเกิดขึ้นณวัดแห่งนี้ก็ได้นะคะเพราะวัดแห่งนี้ไม่ใช่ธรรมดานะคะอริยสงฆ์อย่างหลวงปู่คูณเคยมาอยู่นะคะกุฏิท่านทรุดโทรมมากตอนนี้แต่ยังไม่ได้รื้อนะคะไม่ให้รื้อด้วยนะคะ ก็มีโครงการว่าจะบูรณะนะคะแล้วก็ยังมีหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะคะแล้วก็ยังมีหลวงปู่โง่นหลวงปู่โง่นนี่คือประวัติท่านคือ เอาวิญญาณของสมเด็จ สุพรรณกัลยากลับมาเมืองไทยนะคะจาก พม่ากลับมาเมืองไทยนะคะคือวัดตรงนี้ไม่ใช่ธรรมดา เพราะว่า ถ้าคนรู้จักหลวงปู่ทองทิพย์ทุกคนก็จะรู้ว่าปู่ทองทิพย์ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะเพราะหลวงปู่ทองทิพย์ชอบพูดว่าพระบ้าๆอย่ามาสนใจพระบ้าๆแต่บังเอิญนักข่าวอย่างหมวยมันก็บ้าด้วยสิ มันบ้า เจาะชีวิตพระบ้าๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือหลวงพ่อท่านกล่าวกับหมวยอย่างนี้ตลอดนะว่า มีนักข่าวว่าบ้า กับพระบ้าๆ ก็คือทุกคนดีใจแล้วหมวยเองก็ นี่ยังจะมีลูกศิษย์ ของหลวงพ่อตามมาเยอะนะคะแม่
ค่ะ
ก็ลูกศิษย์ของหลวงพ่อแต่ละคนก็ไม่ธรรมดานะคะมีชื่อเสียงพอตัวค่ะเดี๋ยวจะได้เห็นดารากันเยอะแล้วนะต่อไปนี้จะมีดาราเข้ามานะคะวัดนี้ดารานักร้องดังด้วยนะคะ แล้ว พระ มาอยู่ตรงนี้ที่สูงสุดมาอยู่ประมาณกี่องค์
โอ้
ล่าสุดที่ปล่อยให้วัดร้างเนี่ยค่ะแม่
ที่ปล่อยคนละล้าง
ค่ะ
สององค์
สององค์
ก็อาจารย์
ประจำ
วันกับอาจารย์แรง
อืม ค่ะ
พอองค์นั้นสึกไปก็อาจารย์วันที่อยู่องค์เดียวท่านก็กลับ
ค่ะ
ไปที่บ้านแกก็เลยเป็นวัดร้างมาพักหนึ่งจ้ะ
คนเหนือ คนเหนือแกก็กลับมาบ้าน
คนหนึ่ง
คือวัดนี้นะคะท่านผู้ชมจะมีแต่ต้นไม้นะคะ
จ้า
ต้นไม้คือต้นไม้เยอะมากนะคะคือต้นไม้เยอะมากแบบ คือเป็นธรรมชาติมากนะคะจิ้งหรีดอะไรนะ เมื่อวานนี้หนูเห็นตัวจักจั่น ลงมาหลายตัวเลย
จ้ะ
จักรจันทร์กระรอกกระแต
ขยันก็เยอะเห็ดโคนก็เยอะ
แล้วรู้สึกว่าวัดนี้นะคะเป็นแหล่งแห่งเกิดเห็ดโคนด้วยนะคะนี่แหละตรง
เห็ดโคนเห็ดเปาะ
เห็ดโคนเห็ดไข่
เห็ดโคนเห็ดไข่
เห็ดเปาะ
จะออกเนี่ยออกหมดแล้วลูกเนี่ยออกเลย
แม่ เดี๋ยวหมวยจะมาเก็บให้ดูนะคะท่านผู้ชมให้มันออกก่อน
เดี๋ยวจะถ่ายรูปไป
ถ้าเห็ดโคนออกนี่เห็ดโคนขึ้นนี่เยอะเลย
เดี๋ยวจะให้แม่เก็บให้ดูแล้วก็จะถ่ายรูปส่งให้หมวยนะคะ วันนี้ก็ทุกคนปลาบปลื้มที่หลวงพ่อกลับมาวัดจะได้ร่มเย็นเนาะแม่เนาะ
จ้า
วัดไม่มีพระมันก็
เหงา
ไม่ใช่เนาะ
จ้า
มันเหงาก็คือชอบ
พวกญาติโยมก็เคยทำบุญอยู่มาวัดอยู่เมื่อมีพระก็ไม่รู้มันเป็นยังไงมัน
ค่ะ ค่ะ
จ้า นี่แหละท่านสอนทำวัดเช้าวัดเย็นตอนนั้นไปทำที่กันที่โรงเรียนนู้นยังไม่มีกุฏิเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ อ๋อทำกันที่โรงเรียนทางโน้นใช่ไหมคะค่ะ
ทำโรงเรียนจ้าตอนแรกท่านมาสององค์ก็อยู่ที่โรงเรียนก่อนค่ะ ก็มาบุกเบิกมาทำกัน
ตอนนี้ก็คือ พอได้ยินข่าวว่าหลวงปู่มาแล้วคือแบบ ชาวบ้านที่นี่นะคะ มากวาดคือวัดคือเดินมาเมื่อวานมีแต่ใบไม้นะคะแต่วันนี้เตียนหมดแล้วนะคะเนี่ย วันนี้เตียนหมดแล้วนะคะคือสะอาดหมดแล้ว คือนี่ข้างหลังนี้ก็เริ่มสะอาดนะคะ งั้นวันนี้ก็
ยายไหมยืนด้วยกัน
ติดตามทางช่องหมวยไว้นะคะท่านผู้ชมมันจะเกิดอะไรขึ้นในหลายอย่างไอ้ที่ป่ารกๆหรือว่าอย่างนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะหายไปนะคะและจะมีสิ่งดีๆเข้ามาค่ะนี่หมวยถ่ายทำให้ดูว่าตั้งแต่วันเริ่มต้นที่หลวงปู่ทองทิพย์ก้าวเข้ามาในวัดนี้นะคะ เอาตั้งแต่วันเริ่มต้นเลยแล้วก็ จะได้เห็นความแตกต่างตั้งแต่ ทุกเดือนทุกเดือนทุกปีเดี๋ยวได้เห็นความแตกต่างนะคะใครที่มีจิตศรัทธาจะขึ้นภูหินล่องกล้านะคะ มาแวะวัดนี้ก่อนนะคะเพราะมันจะผ่านนะคะมันจะผ่านก่อนนะคะก่อนจะขึ้นภูหินล่องกล้าเนาะแม่นะ
ค่ะผ่านก่อนค่ะ
ไปภูทับเบิกไปเขาค้อได้ทางนี้
ไปได้ค่ะ
เป็นทางที่ไปได้หมดนะคะ
ลมจากเพชรบูรณ์ไปได้ค่ะ
ใช่ค่ะไปอีกทางหนึ่งก็จะไปทางด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะคือใครผ่านมามาแวะนะคะ
ค่ะ
มาแวะกราบหลวงปู่ได้ใครอยากรู้อะไรดีๆต้องมาด้วยตัวเองนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกคนแล้วก็สวัสดีค่ะ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ